สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูค่ากลางค่าที่ 3 ของเรา ก็คืออะไรคะ ฐานนิยมนั่นเองนะคะ ฐานนิยมโหมดคืออะไรเอ่ย ฐานนิยมชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรคะ นิยมนะคะ ดังนั้นฐานนิยมก็คือทำไมคะ ข้อมูลที่ทำไมคะ มีความถี่สูงที่สุดในข้อมูลชุดหนึ่งๆนะคะ ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ เช่นตัวอย่างที่ 12 นะคะ เขาบอกว่ามีข้อมูลมาให้เราดังนี้นะคะ 50 52 47 51 50 และ 50 นะคะ นักเรียนจะพบว่าทำไมคะ จำนวนไหนคะ ที่ซ้ำกันมากที่สุดค่ะ จำนวนที่ซ้ำกันมากที่สุดก็คืออะไรนั่นเองคะ ก็คือ 50 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทำไมคะ ฐานนิยมของเราหรือโหมดนะคะ ก็เลยมีค่าเป็นอะไรคะ 50 นั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ ฐานนิยมก็คือทำไมคะ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนะคะ ในข้อมูลชุดหนึ่งๆนะคะ ลองมาดูกันต่อไปค่ะ จากการสอบถามนักเรียนโรงเรียนนานาชาติ 10 คนนะคะ พบเกี่ยวกับศาสนาที่นักเรียนนับถือนะคะ พบว่ามีศาสนาพุทธ พุทธ พุทธ อิสลาม พุทธ พุทธ คริสต์ พุทธ พุทธ ฮินดู ฐานนิยมของข้อมูลเท่ากับเท่าไหร่ ฐานนิยมก็คือทำไมคะ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดก็คือศาสนาอะไรคะ ศาสนาพุทธนั่นเอง เพราะศาสนาพุทธมีถึงกี่ครั้งคะ 7 ครั้งนะคะ ส่วนอิสลามมี 1 ครั้ง คริสต์ 1 ครั้ง ฮินดู 1 ครั้ง ดังนั้นทำไมคะ ฐานนิยม ข้อนี้ของเราก็คืออะไรคะ ศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ดูสิคะ ฐานนิยมของเราคืออะไรนะคะ ดูสิเอ่ยอะไรซ้ำกันมากที่สุดคะลองดูนะคะ ลองดูตัวเลขตัวจำนวนแรกค่ะ จำนวนแรกของเราคือ 120 นะคะ 1 2 3 4 ถ้ามันเยอะแบบนี้ก็แอบเขียนไว้ก่อนก็ได้นะคะว่า 120 ของเรามี 4 จำนวนค่ะ ต่อมา 115 นะคะ 1 2 3 115 มี 3 จำนวนค่ะ ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย118ค่ะ1 2 3 4 118มีกี่จำนวนคะ4จำนวนค่ะ แล้วก็อะไรคะ117มี119มี1ครูไม่เขียนแล้วกันนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนจะพบว่า จำนวนที่ไหมคะมันมีความถี่สูงที่สุดเอาความถี่สูงสุดก่อนความถี่สูงสุดของเราก็คืออะไรคะ4นั่นเองใช่ไหมคะซึ่งจำนวนที่มีความถี่เป็น4ก็คืออะไรคะ118และ120นะคะ ดังนั้นข้อนี้ ฐานนิยมของเรา ก็คือ118และอะไรคะ120นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ลองเขียนกันได้นะคะข้อนี้ก็เหมือนจะเยอะนะคะ12 1 2 3 4 12นะคะมี4ตัว ต่อด้วย13ค่ะ13มี1 2 3 4 13มี4จำนวนนะคะ ตามด้วยอะไรคะ14 2 3 4 14มี4ค่ะ แล้วก็อะไรคะ15 1อุ้ย 4เหมือนกันเลยอ่ะ2 3 4หมดแล้วนะคะ15ก็มี4ตัวค่ะดังนั้นเราจะพบว่าความถี่ที่สูงที่สุดของเราก็คืออะไรคะ4ค่ะแล้วก็พบว่าทุกจำนวนทำไมคะ มี4เหมือนกันหมดเลยแบบนี้ทำไมคะ ฐานนิยมของเราเนี่ยเราจะกล่าวได้ว่าทำไมคะ ไม่มี ฐานนิยมนะคะ เพราะทุกจำนวนล้วนทำไมกันคะมีความถี่เท่ากันหมดเลยค่ะ